จามาล มูเซียลากองกลางดาวรุ่งทีมชาติเยอรมันของบาเยิร์นมิวนิกสโมสรดังแห่งศึกบุนเดสลีกาเคยกล่าวหลังจากโรเบิร์ตเลวานดอฟสกี้กองหน้าทีมชาติโปแลนด์ย้ายออกไปเมื่อซัมเมอร์ที่ผ่านมาว่ามันเป็นความท้าทายของนักเตะเสือใต้ทุกคนที่ต้องร่วมมือกันยิงประตูตลอดหลายปีที่ผ่านมาเลวานดอฟสกี้ถือเป็นตัวหลักในการผลิตสกอร์ให้กับบาเยิร์นอย่างแท้จริงโดยดาวยิงวัย สามสิบสี่ ปีซัดไปถึง สามร้อยสี่สิบสี่ ประตูจาก สามร้อยเจ็ดสิบห้า เกมรวมทุกรายการตลอด แปด ซีซั่นกับเสือใต้ในฤดูกาลนี้บาเยิร์นภายใต้การนำทัพของกุนซือยูเลียนนาเกลมันเข้าสู่ยุคถ่ายเลือดใหม่อย่างเต็มตัวหลังเลวานดอฟสกี้ย้ายออกไปแต่สิ่งที่น่าสนใจคือคนที่ก้าวขึ้นมาทำประตูสูงสุดของสโมสรตอนนี้กลับกลายเป็นมิดฟิลด์อย่างมูเซล่าที่จำนวน สิบห้า ประตูมูเซล่ากล่าวว่าด้วยประตูทั้งหมดที่เลวานดอฟสกี้เคยยิงได้มันไม่ง่ายเลยที่จะหานักเตะแบบนั้นแต่เรามีทีมที่น่าทึ่งและเราต้องกระจายประตูออกไปทุกตำแหน่งและต้องหาทางออกในแนวรุกนอกเหนือจากการที่เคยพึ่งพาเลวานดอฟสกี้เพื่อทำประตูในวัยเพียง ยี่สิบ ปีฝีเท้าของมูเซล่าทำให้ได้รับคำชื่นชมมากมายจากตำนานทีมชาติเยอรมันอาทิโลธามันเทอุสอดีตกองหลังของอิซิเล็กที่เขาเรียกว่าลีโอเนลเมสซี่แห่งอนาคตขณะที่เยอร์เกนคลินมันอดีตหัวหอกและกุนซือทีมชาติเยอรมันซึ่งตอนนี้คุมทัพเกาหลีใต้กล่าวว่าจามาลมูเซล่าเป็นหนึ่งในผู้เล่นที่น่าตื่นเต้นที่สุดในฟุตบอลโลกที่ผ่านมาวิสัยทัศน์ของเขาการควบคุมบอลความเยือกเย็นในการครองบอลเขารู้ว่าเขาจะทำอะไรก่อนที่จะได้บอลผมได้คุยกับผู้เล่นหลายคนในกาตาร์และพวกเขาบอกว่าถ้าเยอรมันไปไกลกว่านี้มูเซล่าอาจจะได้เป็นดาวรุ่งยอดเยี่ยมของทัวร์นาเมนต์นับตั้งแต่ออกจากเชลซีด้วยวัยเพียง สิบหก ปี แล้วมาเล่นกับบาเยิร์นเมื่อปี สองพันสิบเก้า มูเซล่าพัฒนาฝีเท้าอย่างต่อเนื่องและโชว์ฟอร์มได้อย่างสม่ำเสมอซึ่งพูดได้เต็มปากว่าตอนนี้เจ้าตัวไม่ใช่ดาวรุ่งหน้าใหม่ของวงการฟุตบอลยุโรปอีกแล้วมูเซล่าเป็นตัวรุกที่เล่นเกมได้นิ่งเกินวัยรวดเร็วหาพื้นที่ได้อย่างยอดเยี่ยมมีวิสัยทัศน์ในการสร้างสรรค์เกมและจบสกอร์ได้อย่างเฉียบขาดรวมถึงกลายเป็นคีย์แมนในแนวรุกที่บาเยิร์นจะขาดไปไม่ได้แล้วคัลลัม ฮัดสันโอดอยเคยเป็นรุ่นพี่ของมูเซล่าในอะคาเดมี่เชลซีเขาได้กล่าวว่าผมได้เห็นเขาเติบโตในอะคาเดมี่ของเชลซีผมมองดูเขาเสมอเขามีพรสวรรค์มากตอนนี้เขาทำผลงานได้ดีอย่างน่าเหลือเชื่อกับบาเยิร์นผมมีความสุขที่ได้เห็นเขาก้าวหน้าและได้พัฒนาไปเยอะมากจุดแข็งของมูเซล่าคือการเลี้ยงลูกฟุตบอลติดเท้าราวกับมีแม่เหล็กซึ่งแนวทางการเล่นของเขาคล้ายคลึงกับริโอเนลเมสซี่นักเตะชาวอาร์เจนตินาของปารีสแซงต์แชร์กแมงอยู่มากทีเดียวโทมัสมุลเลอร์กองหน้าบาเยิร์นยกย่องมูเซล่าว่าเขาเคลื่อนที่ได้ถูกจังหวะเสมอขณะที่เธียรี่อองรีตำนานหัวหอกชาวฝรั่งเศสบอกว่าเป็นนักเตะที่มีพัฒนาการรวดเร็วส่วนรุ่นพี่ในทีมชาติอย่างอิลกายกูโดกันบอกว่าเขาเป็นอนาคตของเยอรมันจากเด็กหนุ่มขี้อายที่เดินออกมาจากเชลซีแบบที่ไม่มีใครรู้จักตอนนี้ชื่อของมูเซล่าได้ก้าวขึ้นมาสั่นสะเทือนวงการฟุตบอลเป็นที่เรียบร้อยแล้ว